ก็สวัสดียามเช้านะครับผมสวัสดียามเช้านะสำหรับท่านผู้ โดยสารที่เดินทางมากับรถเมล์ที่เข้าหมอชิดใหม่นะครับผมนะในขาเข้าเขาเรียกขาเข้าเนาะถ้าอยากจะเห็นรถไฟอยากจะพาลูกพาหลานดูรถไฟแกก็ข้ามถนนมาดูหน่อยนะครับผมนะตรงเนี้ยรถไฟเขาก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมนะเขาจะมีรถจงรถจักรจอดเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะตรงใกล้ๆหมอชิดนะครับผมนะถ้าใครอยากจะเห็นนะครับผมเพราะว่าเป็นทางเข้าออกในการสับเปลี่ยนบ้างในการลากขบวนรถต่างๆนะครับผมนะในเข้าในย่านบางซื่อ LD Depot นะหรือว่าย่านพหลเก่าแล้วนะครับผมนะเมื่อก่อนแถวนี้ก็จะมีสถานีนะครับผมมีสถานีพหลอยู่นะครับผมนะ เวลาใครผ่านไปผ่านมานะครับผมที่หมอชิดนะหมอชิดเนี่ยหมอชิดทางเข้านะครับผมนะเอ้ยหนูไปดูรถกันไหมลูกหรืออะไรเงี้ยก็เวลารอรถนะครับผมแต่ก็ระวังรถลาให้ดีนะเดี๋ยวมันจะเฉี่ยวเอาไปกินเข้านะ ค่าเวลาก็เดินมาดูรถไฟบ้าง